นี่ก็ถึง ช่วงสุดท้ายแล้วของพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
เออสนุกมากสนุกมากวันนี้ครับ ต้องต้องขอบคุณทุกคนเลยที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
ขอผมผมขอส่งตัวแทนบอกความรู้สึกในใจสักหน่อยแล้วกันครับ
อืม
เพราะว่าประทับใจมากจริง ๆสำหรับทุกคน ขอส่งตัวแทนเป็นกรกรได้ปะกรกรรู้ว่ามีคนอยากฟังเยอะกรและและ
พี่เอิญเอิญแล้วกันครับ พี่กรณ์กับเอิญเอิญ
โอเคกรกับโอนเอิญ
ให้บอกความรู้สึกอะไรกับผู้ชมที่มาดูเราในวันนี้หน่อย
รักเหมือนกันครับผม
จีบกันซะแล้วเอาไม่ใช่
คือความรู้สึกเหรอครับ ครับผม เอาจริงๆคือรู้สึกมีความสุขมากเลยวันนี้ แบบเรียกได้ว่ามีความสุขที่สุดเลย แต่ที่มีความสุขมากกว่าก็คือแบบเห็นทุกคนอะ enjoy ไปกับเราคือมันมันดีมากเลยที่ทุกคนแบบ nice ไปกับโชว์ของพวกเราด้วย จริง ๆ ครับจริง ๆ และที่สำคัญความสุขและความสนุกแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราขาด The Mall KORAT ขอเสียงดังๆให้ The Mall KORAT หน่อยครับผม
ขอเสียงให้ The Mall KORAT หน่อยครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพใจดีนะครับที่ให้เราได้มาเจอกันมาเหลืออีกหนึ่งคนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ก็สำหรับเอิญนะคะ รู้สึกว่าปีใหม่ปีเนี้ยพิเศษที่สุดเลยสำหรับหนูนะคะ เพราะว่าปีก่อนๆนะคะ ก็จะมีแต่แบบเขาดาวน์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้นะคะได้มาเขาดาวน์กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนุกกับหนูไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ The Mall KORAT ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆกับพวกเราแปดคนค่ะ
ขอเสียงปรบมือสักอีกครั้งหนึ่งฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สัก สักอีกครั้งคืออะไรวะอีกสักครั้งก็ไม่พูดนะ ตื่นเต้นนะนะครับคนเรา แต่ว่าความสนุกยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหม
ครับผม
อืม
เดี๋ยวเราจะมีเอ่อบทเพลง
เราจะส่ง อ่าเราจะส่งท้ายโชว์ของพวกเราแปดคนในวันนี้ด้วยเพลงเพลงนี้ครับผมไป
ครับผม
นี่ขอนิดนึง
อ่า
เราจะส่งความสุขให้กับทุกคน
ใช่
ให้ทุกคนได้มีความสุขกับเรา
ครับผม
ครับ
ทั้งปีนี้ลากยาวไปจนถึงปีหน้าเราต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนอยู่เขาดาวกับพวกเรานะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนพวกเราจะได้มาเจอกับทุกคนวันนี้ครั้งหนึ่งสัญญาไหมว่าจะอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
เย
สัญญา
้
น่ารักมากนะครับ ไปสนุกกับเพลงนี้ครับ ขอให้ความสุขส่งผ่านเพลงนี้ไปถึงทุกคนนะครับ Too much so much
So much very
เย้
very much.
much.
ไปฟังกันเลย